ครับ
ดูข่าวแรกก่อน ตอนนี้พูดถึงวงการเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลย
อืม
ไม่ว่าจะซีรีส์จะหนังจะละครจะหาอะไรก็ตามนะครับ ที่จะต้องพูดถึงการประท้วงของ WGA Writer Guild Association สมาคมคนเขียนบทอเมริกานะครับ ที่เขา strike ไปตั้งแต่ต้นเดือนน่ะ ตอนนี้ยังไม่มี deadline เลยนะครับ แล้วเราจะไม่มาเล่าแล้วนะว่าแก strike กันทำไมแล้วก็จะเอาอะไรอ่ะตอนนี้เขาตกลงกันอยู่ ซึ่งตกลงไม่ได้ ไอ้ฝั่ง WGA ก็ไม่อ่อนข้อ ฝั่งสตูดิโอต่างๆ ก็ไม่เอาอ่ะก็ไม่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 ใส่กันอย่างเดียว ทางฝั่งนักเขียนก็งั้นก็ไม่ต้องมีงานเขียนเกิดขึ้นเลยก็แล้วกัน เรารายงานใน Movie Party ไปแล้วถูกไหมครับว่า หนังเนี่ยฝั่งหนังเนี่ยได้รับผลกระทบช้าหน่อย แต่อย่างน้อย Blade เนี่ยก็หยุดถ่ายไปละหยุด production pre-production ทั้งหมดไปละ แล้วก็อาจจะต้องเลื่อนกำหนดการถ่ายทำรวมถึงหนังอีกหลาย ๆ เรื่องที่ก็เริ่มได้รับผลกระทบแล้วนะครับเรามาดูฝั่งซีรีส์บ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยที่เห็นภาพเลยครับ The Last of Us ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าตอนนี้ขอกด pause กระบวนการเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน The Last of Us ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของขั้นตอนกำลังจะ casting นักแสดงใหม่นะครับ ที่มันมีปัญหาเนี่ยเพราะว่า The Last of Us Season 2 เนี่ยเป็นอย่างที่ creator ของซีรีส์เขาบอกครับว่า ซีรีส์ซีซั่นนี้เนี่ยจะไม่อิงเกมละ จะเอาใจคอเกมไปเยอะละตอนซีซั่น1ซีซั่น2จะขอเอาใจคอซีรีส์แบบ ให้มันเป็นของสดใหม่บ้าง เรื่องราวจะเป็นแบบที่คนเล่นเกมมาก็จะไม่รู้ว่าอันนี้จะเกิดขึ้น ดังนั้นเรื่องที่จะเขียนใน The Last of Us ก็จะเป็นเรื่องเขียนใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยคุณนีล ดรักแมนที่เป็นคนเขียนมาจากเกมอ่ะ คราวนี้จะไม่ได้เขียนด้วยละ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องใช้คนเขียนบท ก็ต้องใช้ Writer Room ถูกไหมครับ ดังนั้นจึงทำให้บทของ The Last of Us ยังไม่สามารถเสร็จตามกำหนดได้ มันส่งผลกระทบมากเพราะว่าอะไร เพราะว่า ทางทีมสร้างเขากำหนดไว้แบบนี้ครับว่าเขากะว่าเขาจะ casting นักแสดงที่เป็นตัวละครของภาคนี้ บางทีอาจจะเป็นตัวใหม่ที่ไม่ได้มาจากเกมเลยสร้างขึ้นมาใหม่ หรือเป็นตัวที่อ้างอิงมาจากเกมก็ตามเนี่ย เขาอยากได้บทจากภาค 2 ที่กำลังจะเอาไว้ถ่ายทำนะครับ เอามาเป็นบทจริงๆในการคัดเลือกนักแสดงเลย ซึ่งตอนนี้บทเขียนยังไม่เสร็จ ก็เลยจำเป็นจะต้องมีการหยุดกระบวนการทั้งหมดเอาไว้ก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทางสตูดิโอยังไม่ได้ประกาศนะครับว่า The Last of Us Season 2 เนี่ยจะ มีผลกระทบจนถึงต้องเลื่อนกำหนดฉายหรือเปล่านะครับกำหนดตอนนี้วางเอาไว้ปี 2024 นะครับ แล้วก็คิดว่าจะถ่ายทำกันในช่วง ปลายปลายปี 2023 นี้นะครับ ทั้งหมดถ้า WGA เลิก strike เมื่อไหร่ก็คงจะได้ทำงานต่อนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ยังไม่มีกำหนดว่าเขาจะเลิก strike เมื่อไหร่นะ แล้วถ้าเทียบกับครั้งที่แล้วที่เขาประท้วงกันไปในปี 2007 ล่าสุดที่ประท้วงแบบนี้คือปี 2007 ตอนนั้น strike ไป 3 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือนครึ่งนะครับ มันนานมากนะครับ แล้วมันก็ส่งผลกระทบมหาศาลมากๆเลยณวันนี้ก็ภาวนาให้เขา คุยกันรู้เรื่องเร็วๆก็แล้วกัน นักเขียนบทเขาจับคนเจรจาของฝั่งของ WGA เขาจับ วงการไว้จนเป็นตัวประกันนะครับเขาบอกสตูดิโอแบบนี้เลยครับอันนี้มันเป็นรายงานในข่าวเลยนะเขาบอกว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย คุณก็ไปตอบลูกๆหลานๆเองก็แล้วกันถ้าลูกๆหลานๆถามว่านี่เมื่อไหร่หนังดิสนีย์เรื่องใหม่จะฉายเมื่อไหร่ซีรีส์มาเวลอันใหม่จะมาสักทีเนี่ย มันมาไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยคุณก็ไปตอบเอาเองก็แล้วกันแต่ถ้าตอบไม่ได้ก็ ขอค่าตอบแทนอย่างเป็นธรรมแบบที่เราเสนอไป ก็แล้วกันนะต้องรอดูอันนั้นดังนั้นอันนี้ต้องรอดูครับว่าเขาจะตกลงกันได้เมื่อไหร่นอกจาก The Last of Us นะครับมีอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับผลกระทบ คือเตรียมจะเปิดกล้องอยู่รำมารอมารออยู่แล้ว Daredevil ภาคใหม่ Daredevil Born Again นะครับมีกำหนด แต่ว่า กำหนดเขาจะทำแล้วก็จะมาออนใน Disney Plus นะครับแต่ปรากฏว่าจากการ strike เนี่ยทุกอย่างก็เลยต้องเลื่อนนะครับเลื่อนกำหนดการปล่อยนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ประกาศว่า delay แน่นอนนะครับก็คือ Stranger Things นะครับอันนี้ก็ delay แน่นอน 100% ละเพราะว่า อยู่ในขั้นตอนของ Pre-production เต็มๆเลยแล้วก็ยังไม่รู้กำหนดว่า Pre นี้จะเสร็จเมื่อไหร่และ Stranger Things ก็ ไม่ได้เหมือนภาพยนตร์นะครับด้วยความเป็นซีรีส์แบบ Stranger Things ด้วยคือใช้ Writer Room ใช้แบบห้องเขียนบทที่ใหญ่แล้วก็ใช้จำนวนนักเขียนบทที่มาช่วยกันแบบระดมสมองในการออกไอเดียสร้างบทภาพยนตร์บทซีรีส์เรื่อง Stranger Things เยอะมันก็เลยทำให้เกิด ปัญหาว่าไม่สามารถไปต่อในภาคจบนี้ได้นะครับรอดูต่อไปอีกหนึ่งเรื่องที่ประกาศอย่างชัดเจนนะครับก็คือ Cobra Kai Cobra Kai ซีซั่นใหม่เนี่ยเป็นซีซั่นที่6เนี่ย อันนี้ตัว co-creator นะครับคุณจอห์นเฮิร์ตวิทส์นะครับออกมาทวีตเลยว่า ไม่มี writer อยู่ในเซตเลย ก็ทำงานต่อไม่ได้ คือ แกบอกแบบนี้ครับว่าพวกเราเนี่ยไม่ชอบการ strike นะ แต่ถ้ามันต้องทำมันก็ต้องทำ เรา จะรดปากกาจะเริ่มงานใน Writer Room แล้ว ไม่มี writer อยู่ใน Writer Room เลยแม้แต่คนเดียวไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับดังนั้นทุกอย่างมันก็ต้องเลื่อนฉายแล้วแกก็ลงรูปของทีมนักเขียนบท ของ Cobra Kai คุณดูนะครับ Cobra Kai เขียนเยอะขนาดนี้นะครับ3 6 9 12 13 14 14 คนที่ระดมสมองในการเขียนบท Cobra Kai มันเป็นประมาณนี้ดังนั้นถ้าต้องใช้เขียนคนเขียนบทเยอะขนาดนี้แล้วมันไปกันหมดเนี่ย strike ซึ่งเขาค่อนข้างจะเป็นปึกแผ่นนะครับ ทำให้ซีรีส์ก็ต้องเลื่อนฉายไปเช่นเดียวกันนะครับ อีกอันนึงอัปเดตอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์เลื่อนแต่ว่านักแสดงออกมาแสดงกำลังแสดงพลังในการร่วมสนับสนุนการ strike ของนักเขียนบทนะครับเราเคยรายงานไปแล้วใน Movie Party ว่านักแสดงหลายๆคนเปโดร ปาสคาลที่เล่น The Last of Us แล้วเพิ่งได้รางวัลจาก MTV Movie Award ไปเนี่ย แกก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าแกยืนข้างมือเขียนบทเลยนะ strike ได้ก็ strike ไปเลยนะ อีกหนึ่งคนที่ณวันนี้ไม่ได้แค่ ไม่ได้แค่ออกมา พูดอะไรสนับสนุนนะครับ แต่ไปร่วมเลยก็คือบ๊อบโอเดนเคิร์กนะครับบ๊อบโอเดนเคิร์กปัจจุบันอาจจะเป็นนักแสดงแล้ว แต่ว่าอดีตแกเป็นสายโปรดิวเซอร์แกเป็นสายคนเบื้องหลังแล้วครับ ค่อนข้างจะอินเป็นบุคลากรในวงการเหมือนกันก็ออกมาสนับสนุนนะครับ กับการ strike แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรม เพื่ออย่างที่เขาบอกแหละ acting together for be better future เพื่ออนาคตที่มันดีกว่าของพวกเรานะฮะ รอดูครับว่าเหล่านี้จะจบลงเมื่อไหร่นะครับ ถ้าคอนเทนต์อเมริกาไปต่อไม่ได้ มีปัญหาเพราะว่า WGA strike กันอยู่ แล้วเรารอแบบไม่มีกำหนดว่าเมื่อไหร่ภาคใหม่ภาคใหม่ภาคใหม่ซีซั่นใหม่จะมาสักทีเนี่ย มันไม่มีมันมองไม่เห็นอนาคตเนี่ย ขยับไปดูหนังสเปนได้ครับ เพราะว่าหนังสเปน กำหนดฉายไม่ใช่กำหนดฉายดิ เปิดตัวแล้วว่ากำลังจะมีภาคใหม่ The Platform นั่นเองครับ ใครหลาย ๆ คนน่าจะเห็นรูปไปแล้วล่ะ วันนี้โซเชียลมีเดียของ สายอินฟลูเอนเซอร์สายภาพยนตร์หลาย ๆ ท่านก็มีการแชร์ภาพจาก The Platform ภาค 1 ภาค 2 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการปล่อยรูปชุดแรกของ The Platform ภาค 2 ออกมาแล้ว The Platform นี่เป็นหนัง Original Content ของ Netflix นะครับ ที่ เอาจริง ๆ ตัวหนัง art มาก ดูไม่ง่าย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ดูไม่ยาก เราสามารถดูเป็นแบบ thriller ได้เลยแหละครับ แต่มันก็จะมีความงงนิด ๆ แหละ แต่ในความงงนิด ๆ นั้นนะมันก็มีvisual บางอย่างที่น่าตกใจอยู่ แล้วก็ มีระดับของการตีความที่ผมว่าต่อให้ไม่ใช่สายตีความนะครับ ก็สามารถตีความได้ง่าย ๆ แล้วก็บันเทิงไปกับมันได้ มันพูดถึงชนชั้น มันพูดถึงการบริโภค มันพูดถึงอะไรที่มันเกี่ยวกับสังคมอย่างตรงไปตรงมานะครับ ผ่านการเล่าในแบบของ sci fiction แบบประหลาดประหลาดแบบเนี้ย ลิฟต์ กับคนที่อยู่ในแต่ละชั้น แล้วมีอาหารเลื่อนลงมา เราตื่นขึ้นมาเราจะถูกย้ายไปชั้นนั้นชั้นนี้ไม่มีใครรู้ อาหาร จะถูกกินลงมาจากชั้นหนึ่งลงไปจนถึงชั้นล่างสุด ถ้าคนข้างบนไม่เหลือคนข้างล่างก็จะไม่มีกินเลยอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นไอเดียที่มึงคิดได้ยังไง แล้วมันก็สนุกมากๆ แต่ตอนจบผมเห็นหลายคนก็บ่นว่ามันเอ๊ะมันทำไมจบดูเหมือนไม่รู้เรื่อง ใช่ครับ มันจบแบบแปลกๆฮะมันจบแบบให้คาดเดา แต่ว่า วันนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่มานำเสนอครับกับ The Platform ภาค 2 เปิดตัวผู้เล่นหน้าใหม่มา 2 คนนะครับ เป็นน้าตัวใหญ่หัวโล้น ซึ่งไม่แน่ใจว่าปกติหรือเปล่านะครับ กับผู้หญิงอีกหนึ่งคน ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าปกติหรือเปล่าเหมือนกัน ใน The Platform แต่ละชั้นจะมีผู้เล่น 2 คนอยู่ด้วยกัน คราวนี้ ชายหญิงคู่นี้มาอยู่ด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาจะมีการพยายามหาเปิดความลับครั้งใหม่ของ The Platform ออกมายังไงเนี่ย อันนี้ต้องรอดู ไม่ late นะครับ ไม่ delay ไม่โดนผลกระทบของ WGA เพราะว่า The Platform หนังสเปนนะ เป็น Original Netflix Content ผมว่าหลายคนรอคอยนะฮะอ่ะกลับมาที่สตรีมมิ่งอีกหนึ่งเจ้าที่หลายคน ติดตามอยู่ก็คือ Disney Plus นะครับกับเรื่องของ Mandalorian ผมดูจบเรียบร้อยแล้วสนุกแล้วก็ต้องยอมรับว่าต่อให้เราชอบตัวละคร Mandalorian ที่เป็นแบบใส่เกราะเปโดร ปาสคาลมีความเท่ยังไงก็ตามเนี่ยเสน่ห์ของ Mandalorian ที่เป็นแม่เหล็กอันดับหนึ่งของซีรีส์ชุดนี้เนี่ยยังไงก็ต้องยกให้โกกรูที่เป็นไอตัวเบบี้ yoda นะ มันน่ารักมันดูแบบมีเสน่ห์มันดูมีความเป็น yoda ตัวเก่าด้วยนะแล้วมันก็ดูมีความไม่เป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะมันดูจับต้องได้มันเดินตุ๊กดุกดิกๆเหมือนเด็กอ่ะแล้วอยู่ๆมันจะแสดงอภินิหารมันก็แสดงอภินิหารออกมาแต่ นอกจากความน่าสนใจความมีเสน่ห์ของไอ้ตัวละครโกกรูในเรื่องไอ้เบบี้ yoda เนี่ย ไอ้ตัวละครตัวนี้ดันมาพร้อมกับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์บางอย่างครับที่เขานินทาซุบซิบกันว่าเอ๊ะจอห์นฟาฟโรกับผู้กำกับเนี่ย create Baby Yoda มาตั้งแต่ Mandalorian ภาคแรกเนี่ย ดูไม่ค่อย original นะเหมือนไปลอกใครมาหรือเปล่าดูแล้วมันดูแล้วนึกถึงตัวอะไรบางอย่าง ไอ้ตอนแรกดูไปแล้วก็นึกถึงไอ้ตัว yoda ที่ขี่อยู่บนหลังไอ้ลุคสกายวอล์กเกอร์นะครับที่คุณแฟรงค์ออสเป็นคนพากย์อ่ะ แต่ดูไปอีกทีมันก็ดูไอ้การขยงขยับกับจริตจัก้านมันก็ไม่ใช่ yoda นะเพราะว่า yoda มันแก่แล้ว หลายคนดูเบบี้ yoda แล้วนึกถึงกิสโมครับ อันนี้เป็นเรื่องระดับโลกเลยครับเขานินทากาเลกันโอ้โห บางคนถึงก็ด่าเลยแหละครับว่า มันลอก gremlins มาชัดๆวิธีการเดินบุคลิกท่าทางเสน่ห์หลายๆอย่างมันลอก gremlins หนัง ครอบครัวปนสยองขวัญปนแฟนตาซีน่าจะปี 1984 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผู้กำกับตอนนั้นเนี่ย ชื่ออะไรนะผมนึกไม่ออก ผู้กำกับ gremlins เนี่ยซึ่งไอ้เรื่องนี้เอาบอกแบบนี้ฮะบอกแบบนี้เรื่องไอ้ เบบี้ yoda ลอก gremlins เนี่ย มันดังแล้วก็มัน พูดกันจนไปถึงหูผู้กำกับคุณโจดันเต้ซึ่งเป็นผู้กำกับหนังเรื่อง gremlins ซานฟรานซิสโกครอนิเคิลก็เลยไปสัมภาษณ์โจดันเต้ครับ โจดันเต้เนี่ยปัจจุบัน อายุไม่น้อยแล้วนะครับ76 ปีแล้วครับออกมาพูดถึงกระแสเรื่องที่มีคนบอกว่าเบบี้ yoda ดูแล้วดูคล้ายๆว่าจะลอกไอ้กิสโมจากเรื่อง gremlins โจดันเต้ไม่ประนีประนอมครับไม่มีการก้าวข้ามความขัดแย้งครับกูรู้สึกยังไงกูก็พูดไปอย่างนั้นเลยครับโจดันเต้บอกว่า สำหรับผมนะ ผมคิดว่าความยั่งยืนแล้วก็สิ่งที่ทำให้หนังชุด gremlins มันไปได้สวยเนี่ย เป็นเพราะว่าเสน่ห์ของตัวละครกิสโม ที่พวกเราออกแบบมาให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีดูความเป็นเด็กอยู่ ในขณะเดียวกันถ้าคุณดูตัวละครไอ้เบบี้ yoda เนี่ย มันดูมีความเป็นเด็กเหมือนไอ้กิสโมเป๊ะเลยเสน่ห์ทุกอย่างราวกับหยิบเอามาจากตัวละครกิสโมจากเรื่อง gremlins เลยดังนั้น ความเห็นส่วนตัวโจดันเต้บอกว่า ไอ้นี่มันขโมยของเรามาชัดๆหน้าไม่อายซึ่งนั่นเป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ <laughs> ผมไม่ค้นต่อครับผมอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้คุณจอห์นฟราฟโรผู้กำกับเนี่ย ให้สัมภาษณ์เคยให้สัมภาษณ์ไหม ว่า ตัวเบบี้ yoda หรือว่าโกรกูที่ตอนนี้ทำมาถึง3ภาคแล้วเนี่ย ได้แรงบันดาลใจไหมเคยพูดถึงกิสโมสักนิดหนึ่งไหมสักนิดหนึ่งเคยไหม ไม่มีครับจอห์นฟราฟโรเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครเบบี้ yoda ในหนังชุด mandalolian เอาไว้แบบนี้ครับ แกบอกว่าตอนแรก ที่เราจะสร้างตัวละครนี้เนี่ย คุณเดฟฟิโลนีซึ่งเป็นผู้กำกับเนี่ย แก ร่างภาพนี้แหละครับ ร่างภาพเบบี้ yoda มา ด้วยอารมณ์แบบ มีความเป็นแบบได้แรงบันดาลใจมาจาก E.T. กับเหมือนกับช็อตที่มันเอานิ้วจิ้มกับไอเด็กตัวละครพระเอก E.T. นั่นแหละครับ แกบอกว่าอันนั้นน่ะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครเบบี้ yoda ก่อนที่ภาพร่างของเดฟฟิโลนีอันนี้เนี่ย จะถูกส่งต่อไปที่หัวหน้า concept artist design ของหัวหน้าฝ่ายแผนก art ของหนัง ชื่อคุณดักเชียง แกก็เอาออกมาวาดต่อครับแล้วก็ตีความต่อเบบี้ yoda เป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ gremlins ลีลาท่าทางในการขยับอ่ะก็เป็นแรงบันดาลใจมาจาก yoda ตัวเก่า ดังนั้นคิดว่า คนน่าจะคิดไปเอง <laughs> ว่า คิดไปเองหรือไม่ก็ตามนะครับโจดันเต้ไม่พอใจครับเอาแค่นี้แล้วกัน เหมือนหรือไม่อันนี้ผมฝากทุกคนช่วยคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับส่วนตัวผมว่าเหมือนว่ะ <laughs> สุดท้ายครับไหนๆก็พูดถึง Disney Plus ไปแล้วนะยังไม่สุดท้ายสุดท้ายครับไหนๆก็พูดถึง Disney Plus ไปแล้ว อันหนึ่งที่ต้องพูดกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแล้วผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วยว่ะ ก็คือ Disney Plus ในไตรมาสที่2นะครับของปี 2023 มีการรายงานผลประกอบการมาแล้ว ว่า ยอดผู้ติดตาม Subscribe Disney Plus แต่ยอดสมาชิกก็พูดง่ายๆดีกว่า ยอดสมาชิก Disney Plus หล่นอย่างเป็นรูปธรรมครับ ยอดผู้ชม Disney Plus ที่เป็นสมาชิกตอนนี้มียอดอยู่ประมาณ 157 ล้าน Account ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าตัวเลขที่เขาประเมินเอาไว้มากพอสมควรครับ เหตุผลเนี่ยนักวิเคราะห์ในต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า เป็นเพราะว่าคอนเทนต์ใหม่จาก Disney Plus มีปริมาณน้อยเกินไป ในช่วง 4 เดือนแรกที่ผ่านมานะครับ ไอ้เน้นๆเลยเนี่ยมันมีแค่ Mandalorian กับ ไอ้ Marvel นี่ปีนี้แม่ผมจำไม่ได้ คือไอ้ที่เป็นใหม่ๆแล้วจังๆของ Disney Plus เนี่ยมันแทบไม่มีเลยครับ ประกอบกับถ้าเราไปเช็คดูนะ ไอ้ Disney Plus ที่จะเข้าปี 2023 ทั้งหลายนะคุณลองไถดูสิครับ มันไม่ค่อยโดนครับ Bad Batch ก็เป็น Star Wars เกินไป Willow ก็โอ้โห Willow เจ๊งกระบงมากเลยยับมากเลย National Treasure ก็ไปไม่รอดนะครับ สารคดีไม่ใช่ตัวที่จะดึงดูดอะไรได้อยู่แล้วก็พอไปได้แต่ก็จะมีกลุ่มแฟนของเขานะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ ต่างๆนานาที่รออยู่ภายในปีนี้ มันก็ช่างไม่น่าตื่นเต้นเอาซะเลยนะครับ Super Kitty อย่างเงี้ย Airport Security Based in Bridal Celebrity Ghost Story Evil Genius Season 1 อันนี้เป็นน่าจะเป็นสารคดีนะเนี่ยคุณดูสิฮะ มันวนไปวนมาไม่มีอะไรใหม่เลยดังนั้น มันจึงเป็นเหตุผลแล้วครับว่า ทำไมยอดผู้ติดตามของ Disney เนี่ย Disney Plus เนี่ยมันถึงได้ตกแบบนี้นะครับประกอบกับคอนเทนต์ที่เหลือในปี 2023 เนี่ย ก็ยังไม่มีคอนเทนต์ไหนที่เป็นคอนเทนต์แบบ must see ของ Disney เลยนะครับก็รอแต่ไอ้พวกคอนเทนต์ที่จะตกมาจากฉายโรงฉายจอใหญ่แล้วค่อยๆม้วนกลับมาที่ Disney Plus อ่ะ อันนี้ตอนแรกนึกว่าคิดไปเองเพราะว่าคนรอบตัวหลายๆคนเริ่มรู้สึกว่า ต่อให้มันถูกแต่ถ้าไม่ได้ดูเลยก็มีไว้ก็ป่วยการนะรอมันมีดูค่อยกลับมาสมัครก็ได้แล้วก็ถอนสมาชิก Disney Plus กันออกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้คิดไปเองครับ เขาคิดกันแบบนี้ทั่วโลกเลยดังนั้นก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะสู้กับสงครามนี้อย่างไรนะครับ Netflix ก็ขยันปล่อยคอนเทนต์ใหม่มากนะครับในขณะที่ ผมก็เห็นด้วยกับพี่ต่อนะ Amazon Prime ก็แบบคอนเทนต์ก็ดีดูดีมาก Disney Plus ก็เต็มไปด้วยไอ้ที่ดูแล้วนะครับต้องรอจริงๆแหละครับว่าเขาจะสู้กลับอย่างไรนะนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่รวบรวมมารายงานให้ทุกคนได้ฟังในรายการ Viewfinder Radio วันนี้ครับ